ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ก็ <laughs> อยากจะมาทำทุกวัน ก็อัดเป็นคลิปไว้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาฟัง เราก็รู้จักบีฟังมาหลายๆคลิปแล้วนะคะ ก็ คลิปอันเนี้ย เป็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาและพัฒนาตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาชีวิตความลับในการดำเนินชีวิต ช่องนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาความรู้ ใส่ตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ บีไม่ได้ทำ The Life Secret นะคะ คือความลับของชีวิตเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อว่าจะไปทำช่อง YouTube เพื่อว่าเออจะได้เงินหรือว่าอะไร พอดีว่าเมื่อวานนี้นะคะ มีพี่คนหนึ่งนะคะในพัก พี่คนหนึ่งที่รู้จักกันเขาก็โทรมา บอกว่าเออทำใน YouTube อะคนไม่ฟังหรอก ใช่ไหมคะ บีก็เออ มันก็มีคนฟังนะ บีก็เห็นคนเข้ามาฟังแต่ว่า ไอ้ YouTube ที่บีฟังไอ้ช่องที่บีกำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะคะ ที่บีทำเนี่ย คือบีไม่ได้แบบว่า เออ ถ้าเกิดว่าคนอยากจะฟังก็ฟังนะคะ <laughs> บีก็พอตื่นมาเมาท์มอย แล้วก็เล่าสู่กันฟังว่า เออ เราคิดอะไรได้ ไอเดียเรามีอะไร บังเอิญไปเห็น เพื่อนในพักคนหนึ่งนะคะ เขาโพสต์ว่า คนเล่นหวยก็จะพูดเรื่องหวย คนเล่นหุ้นก็จะพูดเรื่องหุ้น คนที่ทำธุรกิจก็จะพูดเรื่องธุรกิจ คนที่เล่นการพนันก็จะพูดเรื่องการพนัน คือจิตของเราอะค่ะ เมื่อเราคิดอะไรเราก็จะพูดเรื่องนั้น เราก็จะคิดแต่เรื่องนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งจะบอกว่า คือก่อนที่จิตเราอะจะคิดไปอย่างนั้นอะมันก็คือความเชื่อเนี่ยแหละ ความเชื่อในตัวเอง ความเชื่อในตัวเราเนี่ยแหละค่ะ พอเราเลือกจะเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะ พอเชื่อแล้วอะเราก็เราก็ลงมือทำ พอลงมือทำบ่อยๆซ้ำๆมันก็กลายเป็นนิสัย มันก็เป็นความเชื่อที่เอาความเชื่อนั้นมาเป็นตัวเอง ความเชื่อจริงๆแล้วมันก็คือการยึดติดอันหนึ่ง ที่พระพุทธองค์พูดไว้ว่า เออ คนบางคนมีอีโก้ นิสัยของคนเรานะคะ วันนี้พูดเรื่องความเชื่อนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ พี่ขอบคุณที่ให้กำลังใจวันนี้ วันสบายๆ พูดสบายๆ แต่ให้แง่คิด ว่าความเชื่อเนี่ยมันก็เกิดจาก เราอะมีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ในแบบใดแบบหนึ่ง และเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอะมันถูกต้อง คุณเชื่อไหมคะ ทุกๆคนที่ทำเลว ทุกๆคนที่ทำดี เขาเชื่อว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้อง บีเคยถามพระอาจารย์นะคะว่าทำไมในวงการการเมืองที่ที่บีเข้าไปนะคะ ทำไมคนถึง ทำชั่ว คดโกง หลอกลวง โกหก หลอกใช้คนอื่น เหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปเพื่อตำแหน่ง ทำไมทรยศหักหลัง ในวงการการเมืองไม่เคยมีเรื่องของความ trust หรือไว้ใจนะคะ ทุกคนอะ ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่า แต่ว่าเขาพูดกันว่าอย่างนี้ ซึ่งบีเข้าไปสัมผัสหนึ่งปีที่ผ่านมา บีก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์และความเห็นแก่ตัว คนคนหนึ่งสามารถขายอีกคนหนึ่งได้เพราะผลประโยชน์ของตัวเอง ผู้ชายสามารถเอาเปรียบผู้หญิงได้ ไม่มีสุภาพบุรุษในวงการการเมืองนะคะ มีแต่เรื่องผลประโยชน์ ทีนี้ทำไมคนคนที่โกงงบประมาณ หรือว่าคนที่เข้ามาถอนทุนเข้าการเมืองมา ถึงได้กล้าที่ทำความชั่วทั้งๆที่เมืองเราเป็นเมืองพุทธใช่ไหมคะ บีก็ถามพระอาจารย์ว่า เฮ้ย ทำไมคนคนนี้เขาไม่ละอายหรือว่าไม่เกรงกลัวต่อบาป หรือว่าสิ่งที่เขาทำชั่วใช่ไหมคะ พระอาจารย์ที่เป็นพระในวัดนะคะ ก็บอกว่าบัวมีสี่เหล่า คนเรานะคะ มีสองแบบ เออ สี่แบบ อันเนี้ยถ้าใครเข้ามาฟังวันนี้นะคะ คุณจะได้รู้เลยว่าแยกจำแนกของบุคคลนอกจากบัวสี่เหล่า บัวผลโผล่พ้นน้ำเนี่ย ก็คือเราพูดอะไรเขาก็ฟังรู้เรื่อง อันนี้หมายถึงว่าพูดในเรื่องธรรมะเป็นสัจธรรมนะคะ สอง ใช้เวลานานอีกหน่อยอธิบายให้ฟังเขาก็จะเข้าใจ สาม ต้องใช้เวลานานมากแล้วเขาก็ต้องไปอ่านหนังสือมีประสบการณ์ ถึงจะฟังรู้เรื่องในระยะเวลา อีกหลายๆปีต่อจากนั้นนะคะ สี่ คือพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ พูดยังไงก็ไม่รู้เรื่อง อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมคะ กฎของเวรกรรม กฎของการกระทำทำให้เรามาเกิดใช่ไหมคะ แต่ว่า คนทุกคนนะคะ เวรกรรมที่เราทำมาในครั้งที่แล้วไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมารวย บางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมา มีรูปเป็นทรัพย์ บางคนเกิดมามีสมบัติ หลายๆอย่างเกิดมานะคะ พระอาจารย์ท่านได้แยกแยะให้ฟังว่า หนึ่งคือมาสว่าง ไปสว่าง คือคนที่เขาได้ทำความดี สะสมความดีบารมีทำบุญไว้หลายๆชาตินะคะ ชาติเนี้ยเขาก็จะมาพูดเรื่องบุญบารมีสิ่งดีงาม จิตใจเขามันดีงามได้ ได้ผ่านการฝึกอบรมจิตใจมาหลายชาติแล้ว สอง มาสว่างไปมืด คือได้ทำความดีมาหลายๆชาติได้มาเกิดในสิ่งดีงามแล้วอะค่ะ สัปปายะ ฐานะครอบครัวดีการศึกษาดีหน้าตาดี แต่ก็ไปหลงกับกิเลส แล้วก็ไปทำความชั่วทุจริต ก็เนี่ยแหละค่ะ มาสว่างไปมืด สาม มามืดไปสว่าง มามืดไปสว่างคือ ที่ทำมาหลายๆชาติเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ผลแห่งกรรมนะคะ ไม่ได้มาเกิดในในสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ได้มาเกิดใน ครอบครัวที่ดีสัปปายะ แต่ว่ามาฝึกฝนตัวเอง เรียนรู้ธรรมะ คำของพระพุทธองค์ฝึก เอ่อศีล สมาธิปัญญานั่งสมาธิ จนตายไปแล้วก็ไปสว่างคือได้ไปเกิดในสวรรค์หรือว่าไปเกิดในสิ่งชาติภพที่มันดีกว่า นะคะสี่แย่ที่สุดนะคะ อันนี้คือมามืดไปมืด เกิดมาก็มีกรรมติดตัวมา รูปชั่วตัวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีจิตใจเป็นคนเหี้ยมโหด เป็นคนเออสามารถฆ่าคนได้ สามารถเออคดโกงคดโกง หรือว่าทุจริต หรือว่าหักหลังคนอื่นได้ตลอดเวลา เอ่อบุญทานไม่ทำ ธรรมะไม่เคยเข้าหู ใครพูดยังไงก็ไม่ฟัง พวกเนี้ยค่ะใช้ชีวิตลำบากมาก ทีนี้ก็มีคนพูดว่าในสังคมเรานะคะ เราก็จะเห็นว่า คนที่ ตอนเนี้ยความเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลง บิ๊กก็บอกว่าถ้าคุณต้องเปลี่ยนตาม เพื่อที่จะให้เราอ่ะปรับตัว revolution ของมนุษย์จากมนุษย์ถ้ำชิมแปนซีเอ่อจนมาเป็นมนุษย์เราที่ยืนสองขา แล้วก็พัฒนาจนสร้างเอ่อสิ่งต่างๆมากมายขึ้นในโลกนี้ก็เกิดจากผลของมนุษย์ใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะมันคือวิวัฒนาการของมนุษย์ เพราะฉะนั้นนะมนุษย์น่ะต้องปรับตัวตลอดเวลา เพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในโลกที่เรามองไม่เห็นและโลกที่เรามองเห็น เราอ่ะไม่สามารถใช้ตัวเองเป็นบรรทัดฐานวัดคนอื่นใช่ไหมคะ ทีนี้ว่าคนที่มีความชั่ว มีจิตใจชั่ว มีจิตใจที่ไม่ดี ฟังธรรมะยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นนะคะ พอดีว่าได้ไปเห็น เฟซบุ๊ก แล้วก็เห็นคนพูดเรื่องนี้ บีว่าก็จริงนะคะ เพราะว่าพระพุทธองค์นะคะ ในสมัยพุทธกาลก็มีคนที่ เอ่อพระมาถามนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมคนที่นั่งฟังเทศน์เนี่ยค่ะ ของพระพุทธองค์นะคะทำไมถึงบรรลุ ได้ในเวลาไม่เท่ากัน บางคนฟังไม่เข้าใจ บางคนไม่บรรลุ บางคนนี่ไม่เข้าหูเลย ไม่เคยฟังเทศน์มาเลยตลอด ชีวิตนี้นะคะ จริงๆแล้วมันเกิดจากเครื่องส่งเครื่องรับ คือเวลาเราสื่อสารไปด้วยคำพูดใช่ไหมคะ มันเหมือนเว็บของเครื่องส่งวิทยุอะค่ะ ว่าเครื่องส่งกับเครื่องรับเนี่ยมันจะต้องมีการจูนสัญญาณที่เหมือนกัน ก็เหมือนการสื่อสารในสังคมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคุยเรื่องธรรมะแล้วคนนั้นเขาไม่เข้าใจ เขาพูดแต่เรื่องความชั่วความไม่ดีเอาเปรียบคนอื่น แสดงว่าจิตใจเขามันไม่มาทางนี้เราก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง สังเกตไหมคะ สังเกตไหมคะว่า คนที่ทำความดีทำบุญก็จะไปอยู่ในวัด คนที่ทำความชั่วก็จะไปอยู่ในห้องขังในกรง หรือว่าในชีวิตประจำวันในออฟฟิศในพรรคการเมืองหรือในประเทศเราเราก็จะเห็นว่าคนที่ทำความดีคนที่เป็นคนดีก็จะเกาะกลุ่มกันคนที่ทำชั่วทำไม่ดี ทำหลอกลวงเฟกเสแสร้งก็จะเกาะกลุ่มกันเพราะฉะนั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาเป็นการกระทำนะคะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนคนนั้นในการใช้ชีวิตและนี่ล่ะค่ะเป็นหางเสือในชีวิตเมื่อเราเลือกจะเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่เปลี่ยนแปลงความเชื่อมันเป็นอีโก้นะคะความเชื่อมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเลือกดำเนินชีวิตไปแล้วเราคิดว่าเราถูกเสมอเพราะฉะนั้นน่ะคนคนนั้นน่ะก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และพัฒนาได้ นะคะเมื่อเรามีความเชื่อเราเชื่อว่าเราถูกเราพูดถูกเราทำถูก อะไรที่เป็นตัววัดว่าสิ่งที่ทำถูก กฎหมายหรือว่ารัฐธรรมนูญในประเทศนี้นะคะก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณตัดสินมานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎแห่งกรรมถูกไหมคะ อะไรที่เป็นตัวตัดสินความดีความชั่วมีหลายๆคนถามถ้าคนขโมยขโมยเงินหรือว่าทุจริตคนอื่นมาแล้วเอาเงินไปช่วยเหลือคนจนคนนี้ผิดไหมผิดค่ะ เพราะว่ากรรมเกิดจากเหตุเกิดจากเจตนาคนที่เจตนาไปโกงคนอื่นเขามารับฟอกเงินเอาเงินไปทำธุรกิจ คนที่ร่ำรวยมาจากเงินที่คดโกงเงินที่ไม่ดีมันก็ไม่ไม่เจริญนะคะ คือมันมีความคลุมเครือมันแฝงอยู่ในการกระทำและความคิดของคนคนนั้นซึ่งเขาคิดว่าไม่เป็นไรเอาเงินมาก่อนแล้วเดี๋ยวสร้างฐานะเดี๋ยวค่อยไปช่วยเหลือคนอื่นทีหลังแต่จริงๆเหตุเกิดจากการกระทำเขาว่าได้ทำชั่วทำไม่ดีไปแล้วตั้งแต่รอบแรก ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังนินทาคนอื่นยังพูดคนอื่นหรือว่าอิจฉาคนอื่นนะคะใน Facebook หรือว่าคนที่เข้ามาฟังแล้วเนี่ยไม่เข้าใจบีก้าบอกได้เลยว่า เอ่อคนคนนั้นน่ะเขาเชื่อว่าเขาทำในสิ่งที่ดีแล้วแล้วก็ดีที่สุดที่เขาทำได้แล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะมาอธิบายอะไรได้ว่า คือเขาไม่เชื่อว่าคนอื่นดีกว่าเขาเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาก็จะไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นใช่ไหมคะเมื่อเลือกที่จะไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นน่ะมันก็จะทำให้ตัวเขากระเทียมลีบหัวเดียวกระเทียมลีบคือเชื่อว่าตัวเองถูก แต่ก็ไม่เคยอ่านหนังสือไม่เคยศึกษากับพระอาจารย์หรือว่าอะไรเลยไม่เคยเข้าวัดไม่เคยฟังเทศน์อะไรมันจะทำให้คนเราอ่ะเป็นคนที่มีความคิดดีจิตดีในเมื่อชีวิตของมนุษย์มีทั้งด้านลบและด้านบวกด้านขาวและด้านดำถูกไหมคะสิ่งที่จะทำได้ก็คือทุกคนนะคะมีกิเลสในใจบีก็มีแต่ว่าบีรู้ว่าจะต้องชำระกิเลสในใจได้ยังไงบีรู้ว่ากิเลสมันทำให้เกิดความทุกข์ หลายๆคนรู้หรือเปล่าหรือว่าไม่เคยคิดหลายๆคนรู้จักคำว่ากิเลสไหมโทสะโมหะโลภะโทสะคืออารมณ์โกรธอารมณ์อิจฉาริษยาแล้วทำให้เราเกิดอารมณ์ลบในจิตใจตัวเองโมหะคือกิเลสหลงในลาภยศความสวยงาม หลงในคำสรรเสริญยินดีนะคะ โลภะคือหลงในทรัพย์สมบัติความมั่งมี อยากได้เป็นของตัวเองของคนอื่นเป็นของตัวเอง พวกนี้ค่ะ ความที่เรามีความอยากในตัวเองใช่ไหมคะ อยากเป็นอยากดีอยากมีอยากได้ มันทำให้เราอ่ะจะต้องดำเนินชีวิตไป เพื่อทำงานทำเงินแล้วก็ทำผิดแล้วก็ทำดี อันนี้แหละค่ะ คือกรรมของการกระทำที่เราเกิดขึ้น อย่างที่บีเคยบอกไว้นะคะ ว่ามนุษย์นะคะได้เวลามาอยู่บนโลกนี้นะคะ สองหมื่น ชั่วโมงประมาณนะคะ นี่เป็นคัมภีร์อันนึงนะคะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ ขึ้นกับความรู้ความมีเหตุผลและศรัทธาในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นนะทุกๆคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน อันเนี้ยเวลาไม่ได้มาฟรีนะคะ เวลามีความสำคัญมาก ถ้าเกมนี้มันบอกว่าเขาให้คุณมา สองหมื่น ชั่วโมง แล้วให้ทุกคนเท่ากันวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้คุณไปทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งสร้างผลงานออกมา ถ้า สองหมื่น ชั่วโมงเนี้ยวันตัดสินที่คุณตายนะคะ เขาจะตัดสินว่ากฎแห่งกรรมจะตัดสินว่าคนดีได้ไปสวรรค์คนชั่วได้ไปนรก บีเชื่อว่าหลายๆคนนะได้ไปนรก แล้วก็น้อยคนมากที่จะได้ไปสวรรค์ เพราะว่าคนที่ต้องตั้งใจขัดเกลาทำความดี ความดีเนี่ยมันไม่ได้ทำง่าย ความดีเนี่ยทำยาก เพราะว่ากิเลสนะมันเกิดจากอารมณ์ และอารมณ์การที่เราจะมีความสุขคือเราต้องตามใจอารมณ์นะคะ แล้วก็ตอบสนองความต้องการของอารมณ์ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราตอบสนองความต้องการของอารมณ์โดยในทางที่ผิดเนี่ย มันก็จะทำให้สร้างกรรม แล้วก็สร้างกิจกรรมในตัวเราก็คือสร้างกิเลสในตัวเราเอง เมื่อเราติดกิเลสเราก็จะทำ ทำบ่อยๆ ทำซ้ำ วันนี้บีไม่ได้มาสอนธรรมะ หรือว่าเป็นอย่างที่คนอื่นนะคะ เอ่อ เพื่อนหลายๆคนที่เข้ามาฟังใน Facebook แล้วฟังไม่เข้าใจและคิดว่าคนมาเป็น เอ่อ เอาคำพูดของพระศาสดานะคะ พระพุทธเจ้ามาพูดเยอะ ก็คือคุณไม่ฟังก็ไม่เป็นไรค่ะ บีก็ไม่ได้ว่า แต่เห็นคุณก็เข้ามาฟังทุกครั้ง การที่เข้ามาฟังแล้วคุณคิดไม่ได้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความรู้ของคุณเองนะคะ ที่คุณไม่เข้าใจ คุณอาจจะเป็นคนที่มามืดแล้วก็ไปมืดค่ะ คือมีเวรกรรมติดตัวมา ไม่สามารถจะฟังธรรมะของพระพุทธองค์รู้เรื่อง แล้วก็ยังทำชั่วอยู่ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าผลของการกระทำชีวิตของแต่ละคนมันไม่ได้เกิดจากคำพูดของคนอื่นที่มองเขาว่าดีไม่ดีไปตัดสินเขานะคะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเขา และยิ่งคุณแสดงออกมาถึงความคิดที่ลบ แล้วก็ อิจฉาคนอื่นตัวเองไม่ดี หรือว่าไม่มีความรู้เท่าเขา แล้วก็เที่ยว เออ ไปว่าเขาอิจฉาเขาอย่างเงี้ย การกระทำของคุณนะคะ มันก็ทำให้คุณมีกิเลสในใจ แล้วก็ไม่สามารถจะฟังธรรมะ หรือว่าเข้าหาวัดหรือว่าพระพุทธองค์รู้เรื่อง อย่างเมื่อวานนี้ก็มีหลายๆคนนะคะ ที่บีเห็นตอนเนี้ย ก็ขอขอบคุณเพื่อนส่วนใหญ่ใน Facebook เป็นคนดีนะคะ ทำสมาธิไม่ด่าคนอื่น แล้วก็ทำความดีนะคะ พวกเสแสร้งทำความดีเฟกก็มีค่ะ บีรู้นะคะ คือแบบว่าพวกที่เป็นอีแอบเข้ามาฟังแต่ไม่พูดก็มีเข้ามาฟังทุกวัน อันนี้บีก็เห็นไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งน่ะ มันไม่มีความลับในโลก เพราะว่าทุกสิ่งที่คุณทำวันนี้มันจะเปิดเผยออกมายังไงก็ไม่มีความลับในโลกบีเชื่อในข้อนี้ เพราะฉะนั้นการกระทำนะคะ ชีวิตคนเราจะดีจะชั่วมันยุกมันยู่ <laughs> มันขึ้นอยู่กับผลของการกระทำของเราเอง ถ้าเราเชื่อว่าเราทำดีเราก็จะทำดี ถ้าเราเกรงกลัวต่อบาปเราก็จะไม่ทำชั่ว เราก็จะไม่เอาเปรียบใคร ไม่ทำร้ายใคร ไม่ว่าใคร ไม่อิจฉาใคร แต่ถ้าเราเชื่อว่าคนนั้นไม่ดีเราดีกว่า คนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราเอาเวลามานั่งพูดหรือว่าติฉินนินทาว่าคนอื่นอยู่นะ คุณน่ะเป็นคนที่พัฒนาไม่ได้ คุณน่ะคนที่เป็นจะเป็นคนที่มามืดแล้วก็ไปมืด คือมาจากนรกแล้วก็ได้กลับไปนรกเหมือนเดิม ไม่สามารถที่ได้เห็นแสงสว่างเหมือนบัวใต้น้ำเกิดมาให้เต่ากินนะคะ อันนี้บีไม่ได้ด่านะคะ แต่บีพูดตรงๆ เพราะว่าบีเห็นหลายๆคนใน Facebook ก็เป็นแบบนั้น ถ้าจะบล็อกบีออกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบีพูดความจริง เพราะว่าสิ่งที่บีทำมาพูดเนี่ยบีต้องการพัฒนาจิตใจคนให้เข้าเข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริง เอาเรื่องของสัจธรรมคำสอนของพุทธองค์เนี่ยมาพูดให้ได้มากที่สุดเพื่อปรับกับชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิตเพื่อให้ชีวิตของคนนะคะบีกำลังช่วยเหลือให้คนน่ะเข้าใจในสิ่งที่ที่ดีงามตัวบีเองนะคะ จะดีจะชั่วก็ก็เกิดจากการกระทำของบีเองนะคะ แต่ทุกวันที่บีตื่นขึ้นมาทุกวันบีก็ได้ทำความดีช่วยเหลือคนอื่น แล้วคุณล่ะคะ คุณได้ทำความดีช่วยเหลือคนอื่นสร้างบารมีสะสมบุญนั่งสมาธิบ้างหรือเปล่า แต่บีทำนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะคิดอะไร ถ้าคุณไม่ได้คิดถึงสิ่งดีงาม ไฟของความอิจฉา ไฟของความเห็นแก่ตัว ไฟของความริษยา มันก็จะทำแผดเผาให้ใจคุณไม่มีความสุข ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความเชื่อในตัวคุณเอง ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนดี คุณทำสิ่งดีก็ทำดีต่อไป ขอให้อนุโมทนาสาธุกับคนที่ทำดีนะคะ เพราะว่าความหมายของชีวิตคุณค่าของชีวิตที่แท้จริงก็คือการเกิดมาสร้างบุญบารมีนะคะ ชีวิตคนเราอ่ะมันจะต้องเกิดมาอีกหลายๆชาติเลย เพราะเราอ่ะยังไม่บรรลุ แต่แค่ความเข้าใจในคำสอนของพุทธองค์อ่ะก็ยังยากเลยสำหรับคนบางคนใช่ไหมคะ ก็วันนี้ก็มีพี่ฟังอยู่นะคะ บีก็จะมา hardcore นิดนึง เนื่องจากว่าบีเห็นอะใน Facebook นะคะ มีน้องคนนึงน้องผู้หญิงนะคะ เขาก็ตั้งใจทำงานมากเลย แล้วเขาก็โพสต์ว่า เออ คนเราเนี่ยทำไมถึงแบบว่าไม่ดูตัวเองเนาะ ชอบพูดถึงแต่เรื่องของคนอื่น บีอะพูดถึงเรื่องของตัวเองนะคะ พูดถึงเรื่องที่สิ่งที่ตัวเองเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่เคยไปดู Facebook ใคร ไม่เคยไปส่องใคร เพราะว่าบีรู้ว่าบีต้องทำอะไรเพื่อให้ชีวิตบีดีขึ้น แล้วคุณล่ะคะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า วันนี้ได้พัฒนาตัวเอง ได้นั่งสมาธิ ได้ฝึกชำระกิเลสล้างใจของตัวเองหรือเปล่า ได้เชื่อไหมว่าคำสอนของพุทธองค์เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ได้เป็นชาวพุทธที่เข้าใจ ได้ฟังเทศน์บ้างไหม เข้าวัดทำบุญมันก็ไม่ได้ทำให้ขึ้นสวรรค์อย่างเดียวนะคะ ต้องสวดมนต์ ต้องสร้างบุญ ทานบารมี ภาวนา ถึงจะมีปัญญา คำบางคำที่คุณไม่เข้าใจในที่บีพูดมานะคะ มันเกิดจากความรู้และการกลั่นกรอง ปัญญา ประสบการณ์ มันถึงจะมีตัวรู้ในตัวเอง ถ้าคุณยังไม่เข้าใจ คือคุณต้องไปเริ่มตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่นั่งสมาธิสวดมนต์ฟังเทศน์บีทำมาหลายสิบปีแล้ว จะบอกให้เลยนะคะ และที่บีไปทำงาน Google มาเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้บีจะมาเล่าให้ฟัง ว่าบีได้เจอคนที่มันเป็นเกรด A ของโลกเนี้ย ว่าเขาเป็นกันยังไง มี attitude ยังไงนะคะ แล้วทำไมชาวต่างประเทศชาวยุโรปนะคะ ถึงได้พัฒนาได้ดีกว่าเอเชียนะคะ ที่บีกลับมาและเห็นได้ชัดถึงความแตกต่างของโลกสองโลกนะคะ ก็คือ อย่างสมมติว่ารัฐบาลนะคะ คนที่เข้าไปทำงานรัฐบาลนะคะ เขาก็จะเอาคนที่มีความสามารถจริงๆ ทุกคนทุกตำแหน่งเข้าไปทำงาน เพราะฉะนั้นผลงานมันจะมีคุณภาพใช่ไหมคะ ไม่เหมือนของไทยนะคะ ของไทยเนี่ยความรู้ก็ก็ไม่มีตรงกับสายงาน อาจจะมีความรู้แต่มันไม่ตรงมันไม่ดีที่สุด แล้วก็เอาลูกหลานญาติพี่น้องว่านเครือที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเนี่ยค่ะ มาทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ว่าประเทศไม่มันไม่พัฒนาไปข้างหน้าเพราะอะไร เพราะว่าญาติพี่น้องของคุณนะก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเก่งและเหมาะสมในการทำงานนั้นๆ การทำงานราชการก็เหมือนกันระบบฝากฝังกันเต็มไปหมดเลย มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะทำให้คนที่มีความสามารถนั้นน่ะเข้ามาทำงานได้ในสังคมที่เป็นจริงในสังคมไทยใช่ไหมคะ มีพี่บางคนนะคะทำการเมืองนะคะ โพสต์ว่าเป็นยังไงล่ะ คุณเห็นแก่เงินห้าร้อย สองร้อย หนึ่งพัน แล้วเลือกคนที่เขาจ่ายเงินเข้ามา และตอนนี้เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศไม่ได้ แล้วเป็นยังไงล่ะ คุณรู้หรือยังว่าเขาเข้ามาถอนทุนทำงานเพื่อเอาเงินคืน อันนี้มันก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ พี่จะบอกว่ามันเป็นความเชื่อ ซึ่งหลายๆคนทำอย่างนั้นเพื่อจะปูทางเพื่อให้เขาไปทำเอองานที่มันเป็นคุณประโยชน์กับบ้านเมืองนี้ บ้านนี้เมืองนี้ก็ได้ ทำให้ประเทศดีขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะมุมมองของเรามันเป็นแค่ความคิดเห็นที่เราไปใส่กับการกระทำของเขาใช่ไหมคะ แต่อยากจะมาบอกว่าไหนๆวันนี้ก็พูดเรื่องความเชื่อแล้วว่า กรรมใดเกิดจากการกระทำมันต้องมีผลลัพธ์เสมอและมันไม่สูญหายไป ไม่ว่าคุณทำดี คุณจะได้รับผลดีแน่นอน ข้อแรกก็คือคุณจะมีความสุขและมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่เราได้ทำความดีแล้วก็สะสมบุญบารมีมา เรารู้ว่าเราอาจมามืดมาสว่างเราไม่รู้ แต่การกระทำของเรามันของเราวันนี้นะคะ มันจะทำให้เราไปสว่าง ไปสวรรค์ไปในภพชาติที่มันดีกว่า เกิดในสิ่งที่มันเป็นสัปปายะดีกว่าในชาตินี้นะคะ คนที่ใจดีทำดี คนที่ออกมาพูดมาไลฟ์เขาก็ไม่ได้เงินอะไร เขาก็เสียเวลาเขาเอาความรู้ของเขามาให้เนี่ย รู้ไหมคะว่าเขาได้อะไร เขาทำทานบารมีค่ะ ทำทานโดยการให้ความรู้ พวกนักปราชญ์นะคะ พวกพราหมณ์นะคะ ชนชั้นที่มีความรู้ในสังคมนะเขาก็จะพูดถึงสิ่งดีงาม แล้วก็เอาความรู้ที่ตัวเองมีให้คนอื่น แต่คนที่มีความรู้แล้วเก็บไว้แล้วไม่ช่วยเอามาเผยแพร่ให้มันดีขึ้นนะคะ ความรู้ที่ดีควรจะมาเผยแพร่เพื่อพัฒนาปรับปรุงจิตใจของคนที่อยู่ในร่วมร่วมกันในสังคมให้มันขาวสะอาดและก็ดีขึ้น คนชั่วต้องได้รับกรรมแน่นอนค่ะ ดิฉันเชื่ออย่างนั้น และดิฉันเชื่อว่าคนที่มีความชั่วความคิดไม่ดีการกระทำที่ไม่ดี ก็ให้เลือกคบคนดิฉันคนหนึ่งนะคะ ที่บอกเลยว่าเลือกคบคนมากเลยตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาว่าเอาความไม่ดีความไม่สบายใจมาให้ตัวดิฉันเองนะคะ มันก็เหมือนว่าเราจะไปสวรรค์นะเขามาดึงขาเราไว้ให้เราไปนรกให้เราเห็นแต่สิ่งไม่ดีในสิ่งที่เขาคิดเนกาทีฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือการความความคิดที่ไม่ดีเงี้ยค่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องคบคนคนนั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าการคบบัณฑิตมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มีความรู้แล้วก็ไปในสิ่งที่ดีขึ้น แต่การคบคนชั่วคนไม่ดี มันก็ทำให้เราตกลงชีวิตไม่ดีไม่มีความสุขนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อน ความเชื่อมันเปลี่ยนแปลงได้ แต่คุณต้องเลือกเชื่อในสิ่งที่ถูก เลือกเชื่อในสิ่งที่ทำให้คุณไปภพชาติที่ดีขึ้น คบบัณฑิตเขาจะพาไปในสิ่งที่ดีนะคะ คนไหนมีลักษณะของบัณฑิต ก็คนที่เอาความรู้นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆนะเผยแพร่แล้วก็แบ่งปันนะคะ คนไหนที่ไม่ใช่ก็คือคนที่เป็นอีแอบเข้ามาใน Facebook คนอื่นนะคะ ที่เอามาเรียนรู้ความรู้นั่นรู้นี่ แถมยังไม่เคยบูชาอาจารย์ความรู้หรือว่าศรัทธาในตัวของคนที่พูดนะคะ แต่แอบขโมยความรู้เขาไปใช้ อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ มันมีพฤติกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เราอะสามารถรู้ได้ว่าคนไหนดีหรือไม่ดี แต่เราก็ไม่ได้จำเป็นต้องพูดใช่ไหมคะ เพราะกฎแห่งกรรมมันตัดสินแน่นอน ความดีในใจท่านนะคะ วันนี้วันธรรมดาถ้ามีเวลาก็ฟังเทศนะคะใน YouTube ก็ฟังประจำเลย แล้วก็พยายามนั่งสมาธิให้มันสม่ำเสมอ เพราะว่ามันเหมือนจานที่มันสกปรกจิตใจเราก็เหมือนกันมันมีกิเลสเราก็เหมือนล้างคราบสกปรกล้างจิตใจเราให้มันสะอาดขึ้นนะคะ วันนี้ hardcore นิดนึงเพราะว่าเรื่องของความเชื่อมันสำคัญ ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนมุมมองชีวิตไม่ได้ก็เหมือนหางเสือคุณชีวิตคุณไม่เปลี่ยน คุณก็จะเป็นบัวใต้น้ำเป็นเต่า เป็นบัวที่เกิดมาให้เต่ากินมามืดไปมืด มาจากนรกไปนรกไปสวรรค์ก็ไม่ได้ เพราะจิตใจก็ไม่ดีงาม ความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ทำชั่วนะคะ มันจะทำให้เราถือศีลห้าแล้วก็ไม่ทำผิด แล้วก็มีมงคล สามสิบแปด ในการใช้ชีวิตในโลกนี้เราเป็นนักเดินทางมันเป็นที่พักอาศัย ถ้าคุณเข้าใจสัจธรรมนี้ไม่ได้นะคะ แสดงว่าคุณคุณห่างไกลกับคำว่ามาแบบมาสว่างไปสว่างเยอะค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ โอเค วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนนะคะ ให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เป็นเป็นเป็นความคิดแล้วก็คำพูดของพระองค์คำพูดของพระอาจารย์ที่สอนในวัดที่ฟังเทศมา มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะมีทั้ง ที่มันเป็น hardcore นะคะ หรือว่ามันเป็น light สว่างๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่อยากให้มองว่าเป็น positive คุณเชื่อไหมคะ สังคมนี้นะคะ คนเก่งมีเยอะแยะมากมาย เพราะมันเป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร เป็นยุคของคนที่มีความเก่ง แต่คนดีหายาก คุณอยากจะเป็นหัวเสือหรือหางมังกร คุณอยากจะเป็นมังกรที่เอาความดีเป็นที่ตั้ง แล้วรู้ว่าเราได้ไปสวรรค์แน่นอน หรือว่าคุณจะเป็นคนชั่วที่มีเอ่อที่มีทรัพย์สิน มีหัวโขน มีคนนับหน้าถือตาแต่ตายไปตกนรกชีวิตเลือกได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องที่ให้ความรู้ถ้าใครได้มาฟังเนี่ยมันก็เป็นความรู้ประดับตัวนะคะ บีตั้งใจบำเพ็ญบารมีนะคะ โดยการให้ทานเรื่องของความรู้นะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาฟังบีก็ดีใจด้วยขออนุโมทนาสาธุ แต่ถ้าใครไม่ได้มาฟังแล้วเอาไปคิดชั่วทำชั่วทำไม่ดี ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเกิดกับตัวเขาเองนะคะ อยากให้ทุกคนมาสว่างไปสว่างแล้วก็ไปในสิ่งที่ดีงามนะคะ โลกนี้เป็นเพียงทางผ่านให้เราเดินมา สองหมื่น กว่าวันวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราต้องทำให้มันให้มันมีคุณค่าแล้วก็มีความหมาย ศีลสมาธิปัญญานะคะ การนั่งสมาธิคือการได้บุญมากที่สุด เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณเอาเวลาวันละหนึ่งชั่วโมงนั่งสมาธิบีมั่นใจนะคะ ภายในสามเดือนชีวิตคุณน่ะจะห่างไกลจากความชั่ว แล้วก็มีความละอายต่อบาปมากเพิ่มขึ้น คุณจะสามารถรักษาศีลห้าได้ ไม่ต้องได้ทุกข้อนะคะ แต่ค่อยๆทำให้มันดีขึ้นค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้บีนะคะ บีพยายามมาพูดทุกวันนะคะ เราก็เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกัน บีจะบอกทุกคนที่เป็นเพื่อนใหม่นะคะ ว่าเรามาเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็คิดดีทำดี แล้วก็จูงมือกันไปในสิ่งที่ดีด้วยกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาฟังสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือความลับของชีวิตจาก The Life Secret